สวยไหมครับพี่น้อง
โอเคครับผม
เดี๋ยวเอาออกมาให้ดูครับ อือหือ
ไซส์สวยๆนะครับพี่น้อง สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาตกปลาอีกแล้วนะครับผม สวัสดีครับผม กะเหรี่ยง เค เอ็น นะครับผมวันนี้มาเจอกันที่ข้างริมน้ำเมยนะครับผม วันนี้เราจะมาตกปลานะครับผม ใช้ทั้งเบ็ดฝรั่งแล้วก็เบ็ดสั้นนะครับผม หรือว่าจะเรียกว่าเบ็ดปักก็ได้นะครับผม ดูนะครับเขาคนอื่นเขาเตรียมกันครับเราเตรียมกล้อง โอเคครับลองดูเพื่อนครับ ที่ปัก เบ็ดฝรั่งนะครับผม นะครับผม จะกัดก่อน นี่ตอนนี้ก็เตรียม เบ็ดนะครับผม พี่กรณ์พี่กรณ์กะเหรี่ยงเคนะครับผมกะเหรี่ยงเคเตรียม
ไหนบุยแล้วมันยีแล้วโลกบ้าโอ้ยหลักล่อง
นี่ อันนี้นะครับอันนี้พี่นนท์ พี่นนท์นี่มีร่มพร้อม เดี๋ยวเราจะลองดูว่า วันนี้เราจะได้สักกี่ตัวนะครับผม เตรียมเบ็ด นี่นะครับ อ่า พี่กับท่านผู้ชมเลยครับผม
นี่เลยกันนะดับเบิลแบกก็ดีกว่า ป่ะนี่ตัวโน้ตอะไรเนี่ย เลือดตรงเวนี่นี่ไง เฮ้ยเจ้าควบยาดไม่แก้บุยนี่ไง เออควบรู้ที่แกพูดที่บีเลย บียควบนะ นี่ไงเด้อ ไม่ตัดจะแล้วเนาะ
ไปดูมัน เอาแล้วก่อน
เดี๋ยวนี้จะเกิดได้ไหม
โอเคครับผม ตัวแรกมาแล้วครับผม
ได้ครับตัวแรก
ประมาณโลนิดๆนะครับผม
อือหือ สวยไหมครับพี่น้อง
โอเคครับผม
เดี๋ยวเอาออกมาให้ดูครับ อือหือ
ไซส์สวยๆนะครับพี่น้อง
ดูไว้ครับดูไปเลย
ตัวแรกติดนะครับ ครับผม ค่อยๆดิ้นครับดิ้น อันนี้เราจะไม่ฆ่าก่อนนะครับเรา จะปล่อยไว้ในน้ำนะครับ ไซส์งามๆครับพี่น้อง อืม ประมาณฝ่ามือหนึ่งนะครับ โอเคครับตัวแรกเฮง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 ครับผม
ตัวแรกครับ ห้า ตับมุตับลึตับลึว่าแต่
ตับลึตับลึ
เดี๋ยวมีกล้วยก็
โอเคครับผมตัวที่สอง เหมือนจะตอดนะครับผม เราดูก่อนว่าเป็นปลาอะไรนะครับ
ติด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 
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว ตัวที่สองครับผม
ตัวที่สองครับผม ตัวที่สองแล้วครับพี่น้อง สองตัวแล้วพี่นนท์ มาอยู่ตรงนี้ได้แป๊บเดียวสองตัวแล้ว
อือหือ เอาแล้วเอาแล้วครับ
โอ้โหมาสองอันหมดเลยอะ
ชินช่วยหมุนอีกอันหนึ่ง
เดี๋ยวเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน ไม่รู้ปลามาถึงไหนละ หาสายเบ็ดไม่เจอ เออคันนี้ก็ดิ้นแก
เฮ้ยดึงเหมือนกันคันล่าง
ไม่รู้หรือเปล่าวะ
ไม่หลุดหรอกน่าจะไซส์ไม่เท่าไหร่ไซส์เท่าเดิม
ค่อยๆครับค่อยๆ
จะติดกิ่งไม้แล้วมั้ง
ต้องลงไปไหม
โอ้โอ้นี่น่ะ ก่อนไปเดินลงไปสิ
ติดกิ่งไม้แล้ว
อย่าลงไปเนาะ
แล้วมัน
ค่อยๆ
อารมณ์มันประมาณนี้แหละ
อืมติดกิ่งไม้
อืม
เดี๋ยวต้องไล่จัดการกินไม้ข้างล่างนี่แหละ
แต่เราได้ตัดดึงกิ่งไม้ออก
ลงเบรกยังไม่หมดเลย
เนี่ยปลาคุกๆแล้ว
มาแล้วนะครับผม
เดี๋ยวเรากินในนั้นลงเริ่มแล้วเขาก็จะมาหรือมา
ตัวที่สามของเรา ตอดดีนะครับตรงนี้ เขาเรียกว่าทำเลเหมาะ
ผมขอใช้จอบมีดจะได้ตัดกิ่งไม้อันนี้ออก โอเคนี่ไม่ดีเลย
มีดมีด
ครับพี่
โอเคแบบที่ตัดนะ
นี่ อือหือ อันนี้คือเราคิดอะไร
ไม่รู้ปลาอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย ปลาดึงแล้ว
โอ้โหนี่
ถ้าว่าถือแล้วหนึ่งชิ้นแล้วเนี่ย
ตูนี่ ฮะ
เอาละครับผมครับเอาละครับ
เออไม่ได้คุยกันอะไร
คนสู้ปลาครับ
เดี๋ยวชี้จอดน้ำเลือดเลยเด้อ
คนสู้ปลาครับผมคนสู้ปลา
โอ้
โอเค มาแล้วครับผมตัวที่สาม
ได้แล้วแต่ไม่รู้ทำอะไรยังไงเนี่ย
บักรออยู่นั่นเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห
กี่เส้นแล้วนั่น
ไม่เนี่ย
นี่แหละสิ่งที่ผมกลัว เวลามันติด
เยอะจัดเลย
ใช่ อารมณ์จะประมาณนี้แหละ
แต่ก็ยังดีที่ได้ปลาอยู่
ได้ตัว
เดี๋ยวค่อยๆเคลียร์แล้วกัน
แล้วก็ตัดแผลซอยเยกลิ้ง
อืม เวลาญาติญาติเพิ่งกอดดุนเดี๋ยวเรา
เนี่ยที่โตเวนะเนาะไม่ได้ โตแล้ว
ตัดเรื่อยๆครับผม นี่นะครับต่อทีสองตัวติดนะครับผม
ไม่ลงน้ำไหมมึง
โอ้เกิดยากประมาณนี้คงไม่ลงแล้วพี่
เอาชินเก็บ
ตัดดีครับตัดดี
ชินเก็บ เก็บปลาโลด
นี่ครับ ปลากินแล้วครับผมปลากินแล้วระหว่างรอตอนเที่ยงนะครับผมเราก็มาจิบกาแฟรอนะครับผม ปลาตอดเล็กน้อยจนปานกลางนะครับผม
ลูกละเลย ขยับแค่สองสี่ครึ่ง
นี่นะครับต้มกาแฟไว้
นี่ครับผมซุปเปอร์ทาครับผม กาแฟนี่ครับกาแฟ
กาแฟดีต้องซุปเปอร์ไทย
ซุปเปอร์ซุปเปอร์ไทย ก็สิบแปด in one
น้ำเย็นก็ได้น้ำร้อนก็ดี
กินน้ำร้อยก็ดีกินน้ำเย็นก็ได้ กินแล้วอร่อยสุขภาพร่างกายแข็งแรง สมองแล่มแป๊กแล่มแป๊ก อ้าย พอดีเลย โอ้สบายมากๆเอา
อือหือ
เอาแก้วไหน
แก้วนี้กัน
จัดตูนดิ จัด
จะ
พอในเล็ดลาดูเด้อ
ตู ฮะ
มาสิละอว
ไม่ผ่านได้แก้วไม่ได้ดูระนาดว่าไปหุบตัวเลยนะ
ชิ
อือฮึ อือฮึ
เว้ยบี้เลย
โอ้ยแก้วยุบแล้วแก้วยุบ
แค่เยอะแล้วครับผม
บี้เลยนั่น
Coffee time.
สมุนไพรสิบแปดอินวันครับผมเดี๋ยวครับฉีดอย่างนี้นะครับ ฉีดง่ายมาก แล้วก็ปัดปัดถูครับ เทใส่แก้ววิเศษวิเศษวิเศษก็คือ ดูนะครับดูแก้วนะครับเนี่ย ดูแก้วกู เทง่ายมากครับพี่น้อง นี่ครับ แค่สะเดาะเคราะห์ ต้องจับแค่สองนิ้วนะครับ ถ้าจับสามนิ้วมันจะร้อน เยอะมากเลยครับดูครับโอ้โหขยะตั้งนานแล้วยังไม่หมดเลยโอ้โหยังมีอีก
เทไปเทไปครึ่งวันครับผม
ยังมีอีก
ปลาตอดเรื่อยๆครับปลานี่ตอดเรื่อยๆครับตอดกีนี่ปลาก็กินครับ
ปลากีเบ็ดแล้วเนี่ยปลากีเบ็ดเทกาแฟไม่หมดเลยเฮ้ยนี่
และ
นี่
ตาวาคนไหนเห็น วาวากระดิ่งสีเขียว
แล้วมันนี่ยังไงเนี่ย
ใจเย็นโส
เมื่อยูโรจุยดอกคาตะจุยดอกคา
น่าจะเป็นปลา เล่นแง่กับเรา
เอาเอาซอง คนคนคน เราไม่มีช้อนนั่นเราใช้ซองแบบอัตโนมัติครับ ไม่รู้ว่าปลอดภัยหรือเปล่าไม่รู้ครับใช้ผิดวิธีหรือเปล่าไม่รู้
ที่ถูกถูกคือถูกกินแน่นอน
ถูกแน่นอน ซองกินไม่ได้ครับทิ้งไป
อร่อยไหมครับอร่อยไหมครับอร่อยไหมครับ อะไรครับเหงื่อแตกหมดแล้วครับ ได้เวลากินสิครับรออะไรครับกินสิครับ
เดี๋ยวก่อน ใจเย็นพี่
เอ้ยพักเที่ยงแล้วนะครับผมทุกคน
แค่เรามาด้วย
ปลาตอดช่วงเช้านะครับช่วง สายๆปลาไม่ค่อยตอดแล้วนะครับผม
ปลาไม่ค่อยขึ้นนะครับพี่น้อง
นี้วันนี้ก็ได้มาห้าหกตัวนะครับผม
ปลาจะขึ้นที่ช่วงค่ำๆ
เมื่อเช้าก็ได้มาหลายตัวอยู่ วันนี้ก็ โอ้ มาถึงนี่ก็ตอดเอาตอดเอาแต่ตอนนี้ก็นิ่งเงียบกิ๊บ
มื้อเอกกับป่าช้าครับผม
เดี๋ยวเราจะ ย้ายที่นะครับผม ย้ายที่กลับไปที่เดิมเมื่อเช้าที่เรา นั่งตกกัน
จริงๆเดี๋ยวว่าเริ่มอีเวนท์ที่เราถึงน้ำยาแล้ว
เดี๋ยว
ที่เราเจ้าแล้วเนี่ย
หืม
ที่เราแล้วเนี่ย
อืม
เดี๋ยวยังไปกันได้ยัง นอน
เดี๋ยวเราจะเก็บของก่อนนะครับ
ไปกันได้ยัง
จะได้เตรียมตัว ขึ้นบน
ได้เตรียมตัวขึ้นไปข้างบนแล้วครับพี่น้องครับ จริงๆนะครับพี่น้อง
เริ่มปัจจุบันมันตึมโตหุ้งก่อนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนี้ นี่เราต้องเรียนต้นเลย
ฮะ
นี่เราเนี่ย
ละ
นี่เราต้องเรียนแล้วไงคือว่าหมดแล้วไง เนี่ยที่เนี่ยเนี่ยเป็นโคโร
อืม
นี่ปัจจุบันเธอจะต้องจะมีใบ เธอว่าอะไรแล้วใช้เธอแล้วแข็งแรงกันไหม เฮ้ยฉันไม่ติดเรื่องเราย่างคนวัดท่อมแล้ว
อืม
ราคาเดียวขึ้นนะ ราคาเดียว
วันนี้เราก็ เรามีภาษากะเหรี่ยงมาสอนแบบง่ายๆนะครับผม วันนี้อากาศร้อน อากาศร้อนนี่
ได้ได้ย้ายที่ใหม่แล้ววันนี้
อากาศร้อนนี่ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าตาโกนะครับผม ตาโก ส่วนเราใช้อันนี้หมวกแก๊ปหรือหมวกอะไรพวกนี้ เขาก็เขาก็เรียกว่า
ขมอครับขมอเบเบ้ครับขมอ
โคเหมาะ โคเหมาะโทเดะนะครับโคเหมาะโทเดะ แล้วก็มี ขวดน้ำ เขาก็เรียกว่าทีเดอร์นะครับผม อากาศค่อนข้างจะร้อน ภาษาก็มีไม่กี่คำนะครับผม เมื่อกี้ต้มน้ำนะครับผม ต้มน้ำ ต้มน้ำภาษากะเหรี่ยงก็เรียกว่า ชอทอดทีคลอ ทีคลอนะครับผม น้ำต้ม ทีคลอ
มาช่วยอะไร
เอาไปด้วยเหรอ
โอเคไปต้มน้ำ
แล้วก็มี มาม่า มาม่าในส่วนมากเขา จะเรียกว่า มาม่าเลยนะครับผม เพราะจะเรียกทับศัพท์ไปเลย ง่ายต่อการจำ แล้วก็มี อื่นๆอีก เช่น ไม้ไผ่ ไผ่แล้วก็กระสอบที่เรามานี่ก็ วะหรือแต่นะครับผม แล้วก็อันนี้เสื้อแขนยาว ชิกาจุดือทอนะครับผม แล้วก็อันนี้ที่ปิดปิดอันเนี้ย เรียกว่าคบผ้าโพนะครับผม
ไปโอเคย้ายที่
เดี๋ยวเราจะย้ายที่ละ
เล่รอบเล่รอบ
นาฬิกา นาฬิกา ตอนนี้ก็เวลาบ่ายโมง
โดระเอโดเอ มันในเตะเด้อ
บ่ายโมงตรงนะครับผม เดี๋ยวเราจะย้ายที่ละ เดี๋ยวไปเจอกัน
ยัง
ที่หน้านะครับผม เป็นยังไงบ้างครับทุกคน
ร้อนร้อนหนาวหนาว
สู้ด้วยเย็นเย็น
สุดเลย บรรยากาศลมพัดอ่อยๆ
นี่นะครับเนี่ยโผชานะครับ
ลมพัดอ่อยๆ หิวน้ำบ่อยๆ
มันรู้ดีไหม
อร่อยแน่นอน
อืม
มันรู้ดีไหม
นี่มามาเอามันเนี่ย
จะที่แขวมอ่ะ
พอเราไม่เอาไม่เอาไว้
อือฮึ
โอเคปลาเล่นน้ำบัวแต่ที่ไหน ปลาไม่เขากินแล้วคุณกิน คุณมาที่เธอไปชันเลย
ไม่ค่อยเท่าไหร่ น้ำไม่ได้ น้ำจะขึ้นหมดแล้ว
Dari dari. ผมว่าว่าอย่างนี้บ้าง แต่เป็นอารมณ์อะไรอย่างเงี้ย เป็นอารมณ์อะไร
ทำไปเยอะแยะ ไม่ได้กี่กูหรอก
จะได้มาลู่ไหล ผมเวียนระยะร้อยเมตรนะครับพี่น้อง ไม่ใช่ใกล้ๆอย่างพวกมึงคิดนะครับ พวกมึงคิดแต่มันใกล้ๆแต่เราเวียนระยะร้อยเมตร
นี่นะครับผมมีปลากดตัวใหญ่นะครับผมแล้วก็ปลาเกล็ด สองสามตัว ตอนนี้ก็ได้ประมาณ
ทำไมผ้าสวยๆมาเบี้ย
ประมาณ อืมประมาณสองโลสามโลได้นะ
ประมาณสองสามกิโล
โอ้โหทุกคนเย็นแล้วนะครับผม วันนี้ก็ได้ประมาณสองสามโลนะครับผม ก็มีปลากดแล้วก็ปลาเกล็ดนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิป อี พี หน้านะครับผมว่าเราจะไปตกปลาที่ไหนจะไปหาอะไรนะครับผมเดี๋ยวรอชมนะครับ นี่ก็ลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
ลาก่อนครับพี่น้องครับ